สวัสดีพี่น้องป้องป่ายเนาะ วันนี้กะอัดคลิปวิดีโอลงไว้สำหรับผู้ใดที่กำลังติดตามชีวิตของผู้ใหญ่บ้าน สาวสวยพูดแล้ว สวยปะทอค่ะ สวยปะทอหนาบานทอกระดงค่ะ นะคะมื้อนี้ผู้ใหญ่ก็อยู่ที่มีกินฟาร์มนะคะ ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ซึ่งเพิ่นเฮ็ดสวนเกษตรนะคะให้เป็น ที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะต้อนรับนะคะผู้เข้ามาพักนะคะ ซึ่งโดยส่วนพื้นที่ทั้งหมดสี่ไร่เองนะคะมื้อนี้เราก็มีโอกาสได้ มาเมืองเนาะอันนี้จะเป็นบ้านนะคะบ้านที่เป็นโซน ที่ให้คนมาพักนะคะเพราะว่าจะเป็นต่างชาตินะคะเพราะว่าจะเป็นคนไทยนะคะที่สามารถ จองที่พักได้นะคะเพราะว่าเพิ่นมีจำนวนจำกัดเนาะ นะก็ขออนุญาตเว้าภาษาอีสานเนาะ ค่ะแล้วตัวนี้ก็สิเป็น พื้นที่ที่เพิ่นจัดนะคะตัวนี้ก็สิเป็น ทางยางเข้าไปในที่พักนะคะ ซึ่งเมื่อหันเอง อ่าเฮาก็สิทำการเปิดนะคะ ให้เพื่อนๆเขามาเมืองเนาะอันนี้ก็พามาเมืองบรรยากาศเขานะคะ บรรยากาศดีร่มรื่นนะคะ นะคะเฮ็ดแบบบ้านๆเป็นธรรมชาตินะคะ จัด ได้สวยงามนะคะ นี่นะคะเป็นหม่องนางเล่นเขาเจ้านะคะ นี่นะคะ ก็จะสวยงามนะคะก็จะมี นี่ก็จะเป็นคลอง นะคะเชื่อมต่อ คลองอันนี้มันจะเป็น ห้องที่เขาเตรียมจะเฮ็ดพิซซ่านะคะตัวนี้เป็นพิซซ่าเตาถ่าน นี่เพิ่นก็มีการเลี้ยงปลาน้ำพ่อแม่พี่น้องมึงจ้ะ นะคะอันนี้ก็เป็นย่อยๆก่อนเนาะ เขาก็สิพาย่างไปเบิ่งรอบนอกอีกจักหน่อยก่อน นะคะ บรรยากาศร่มรื่นค่ะ ถ้าว่าฮอดกะ เฮ็ดปวกเป็นแต่ออกหลาย ผู้ใหญ่กับผ้าแต่บ่ายเฮ็ดปวกนะ นี่นะคะเขาก็สิจัดเป็น พื้นที่นะคะ สวยงามนะคะในการปลูกผัก นะจัดบริเวณได้สวยงาม จะเป็นโดม นะคะ อันนี้เราก็จะพาไปดูเรือนพักผ่อนอีกที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้สวยงาม นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่พักอีกอันหนึ่งนะคะ นะคะอยู่กลางน้ำนะคะบ้านกลางน้ำนะคะ นะคะ เอาผู้ใดสนใจอยากเข้ามาเมืองกะ เสิร์ชหาได้เลยค่ะมีกินฟาร์มนะคะ ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ โอเค คลิปนี้เขาก็จะจบไว้ส่ำนี้กันด้วยค่ะ หลายๆกะ สิลงน้ำเขาบ่ได้ เนาะ เนาะอันนี้ก็อัดไว้ให้เบิ่งสำหรับคนที่ติดตามชีวิตของผู้ใหญ่บ้านว่ามือมือแต่ละวันเฮ็ดหยังนะคะ อันนี้ก็คือ เป็นตัวแทนของจังหวัดนะคะ มา ศึกษาดูงานระดับเขต ทั้งหมดมี ยี่สิบ จังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ค่ะ ซึ่งเป็นกลุ่มตัวแทนของใน ยังสมาร์ทจังหวัดสุรินทร์นะคะ นะคะอันนี้ทางยางเขาเฮียน โอเค บ๊ายบายค่ะ